ชาวเกาหลีใต้ออกมาแสดงความยินดีกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย คอมเมนต์จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
한편 태국에서는 어제 총선이 치러졌는데 큰 이변이 일어났습니다. 태국 국민들은 군부 여당이나 탁신 전 총리 측이 아닌 군주제 개혁을 내세운 작은 개혁 정당에 몰표를 던졌습니다. 방콕 김원장 특파원입니다.
การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยเป็นการทั่วไปพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรไทยชุดที่ ยี่สิบห้า นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลปรากฏว่าขณะที่ผมได้ทำคลิปอยู่นี้นะครับได้นับคะแนนและรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการทั่วประเทศไปแล้ว
ซึ่ง
เก้าสิบเก้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นดังนี้นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ พรรคก้าวไกลนะครับ อันดับสอง พรรคเพื่อไทย อันดับสาม พรรคภูมิใจไทย อันดับสี่ พรรคพลังประชารัฐนะครับ อันดับห้า พรรครวมไทยสร้างชาติ อันดับหก พรรคประชาธิปัตย์ อันดับเจ็ด พรรคชาติไทยพัฒนา อันดับแปด พรรคประชาชาตินะครับ อันดับเก้า พรรคไทยสร้างชาตินะครับ อันดับสิบ พรรคเพื่อไทยรวมพลัง อันดับสิบเอ็ด พรรคชาติพัฒนากล้านะครับ คือถ้าพูดกันตามหลักสากลหลักประชาธิปไตยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรมันมาผิดมาเพี้ยน มาบิดมาเบี้ยวกระบวนการตามกติกานะครับ พรรคอันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกลจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนครับ แต่เราต้องมารอดูกันว่ามันจะมีอะไรมาพิสดารนะครับ มีกติกาพิสดารเกิดขึ้นไหม หรือว่าจะมีกลไกอะไรที่ทำให้พรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เอาละครับ หลังจากสำนักข่าวช่อง เค บี เอส News นะครับ สำนักข่าวสื่อใหญ่จากประเทศเกาหลีใต้ได้เสนอข่าวผลการเลือกตั้งของประเทศไทยไป มีประชาชนชาวเกาหลีใต้ออกมาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายครับ เพื่อแสดงความยินดีกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย ก่อนอื่นที่จะไปฟังคอมเมนต์นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ เอาละครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ชาวเกาหลีใต้รายนี้ไม่พูดอะไรมากครับ เพียงแต่แสดงความยินดีว่าขอแสดงความยินดีกับคนไทย มาต่อกันที่คอมเมนต์นี้นะครับ แสดงความคิดเห็นได้น่าสนใจมาก เป็นคุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยมากในวัย สี่สิบสอง ปี เป็นเรื่องที่ดี และกังวลว่าจะเอาชนะแรงกดดันของทหารได้อย่างไร คนไทยตัดสินใจถูกแล้ว พวกคุณฉลาด ฉันอิจฉาคุณ ยินดีด้วยนะชาวไทย เราสนับสนุนประชาธิปไตยในประเทศไทย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมคนเกาหลีใต้ถึงมาแสดงความยินดีและดีใจกับคนไทยกับการเลือกตั้งครั้งนี้ที่สามารถนะครับพรรคการเมืองฝ่ายพลเรือน หรือฝ่ายประชาชนสามารถชนะการเลือกตั้งได้ เพราะว่าครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ของชาติเกาหลีนะครับ ก็ผ่านการต่อสู้กับรัฐบาลทหารมาเหมือนกันนะครับ ระบบการเมืองคล้ายกันครับในสมัยอดีตของเกาหลีใต้ กว่าเกาหลีใต้จะชนะ ฝ่ายทหารมาจนถึงทุกวันนี้กว่าจะมีทุกวันนี้ได้นะครับ ชาวเกาหลีใต้เขาเข้าใจดีครับ เอาละครับมาอ่านคอมเมนต์กันต่อนะครับ ชาวเกาหลีใต้รายนี้เม้นมาว่า หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการถอนรากถอนโคนทหาร ขอให้ประเทศไทยผ่านไปด้วยดี หวังว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงจะมาเยือนประเทศไทยเช่นกัน มาต่อกันที่คอมเมนต์นี้กันนะครับท่านผู้ชม เพราะมันบ่งบอกถึงว่าคนเกาหลีเขาก็รับรู้ถึงปัญหาการเมืองไทยนะครับ แต่แปลกใจมากว่าทำไมคนไทยบางกลุ่ม ไม่รับรู้ถึงปัญหานี้นะครับ ปัญหาคือคะแนนเสียงของรัฐสภายังคงอยู่ ทหารกำหนดสวไว้ล่วงหน้า สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง ดังนั้น สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งจึงเป็นของทีมทหารจริงๆ สงสัยว่าจะชนะได้ไหม แฮ่ขนาดเขาเป็นคนเกาหลีนะครับ เขายังรับรู้ถึงปัญหาการเมืองไทย แต่คนไทยบางกลุ่มผมไม่อยากพาดพิงว่ากลุ่มไหน ไม่รับรู้ถึงปัญหานี้เลย ความรุ่งโรจน์ของประเทศไทยในอนาคต ฉันหวังว่าการค้ากับประเทศของเราจะพัฒนาไปมากกว่านี้ เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นประชาชนมีส่วนในการปฏิรูปการเมืองในประเทศใดๆก็ตาม ผมคิดว่าคนไทยกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าในอนาคตจะไม่ง่ายก็ตาม อย่างน้อยคนไทยก็ตื่นตัวแล้ว ดังนั้นประเทศไทยจะมีโอกาสเติบโตอีกมากในอนาคต ประเทศที่ปกครองโดยกองทัพจะต้องล่มสลายในสักวัน ฉันหวังว่าการรัฐประหารจะไม่เกิดขึ้นอีกในประเทศไทยและประชาชนจะสบายดี ไม่ช้าก็เร็วจะเกิดรัฐประหารอีกครั้ง น่าเสียดายความเป็นจริงของประเทศไทย ราชวงศ์และทหารเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เสรีภาพจะต้องมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในไม่ช้า ฉันขอแสดงความยินดีกับคนไทยและหวังว่าคุณจะก้าวไปสู่ประชาธิปไตย สันติภาพ และเสรีภาพ ขอให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่ปวงชนชาวไทย สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปจากช่องของผมอีกนะครับ ขอความร่วมมืออย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้และขอทิ้งท้ายกับบทความคอมเมนต์ของชาวเกาหลีท่านหนึ่งที่เม้นไว้ว่า สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งที่ได้รับการเสนอชื่อโดยกองทัพ เป็นบ้าบ้านนอกเลย ฮ่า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  ขอลาจากกับสวีดัสสวัสดีครับผม
파원입니다.
선명한 개혁 성향의 피타 대표가 이끄는 전진당이 예상을 깨고 제일 당이 됐습니다. 하원 전체 오백 석 중 백오십이 석을 확보했습니다. 특히 방콕 서른세 개 지역구 중 서른두 곳에서 압승을 거뒀습니다. 군부 여당과 탁신계 푸아타이당이 모두 서민 지원 확대와 농업 보조금